เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 เวลา 11 นาฬิกา พลตรี วรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ 23 และจิตอาสา 904 เข้ากราบนมัสการ หลวงพ่อพระครูจิตตโสภณ เจ้าอาวาสวัดพระบาทภูพานคำ และพระมหาจริทธิ์ วชิรเมธี เจ้าอาวาสวัดเขื่อนอุบลรัตน์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่รอบเรือนรับรองที่ประทับเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี มีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนิน เสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์ ผอ.สว. และพระราชทานของที่ระลึก ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดขอนแก่น ในห้วงวันที่ 19-24 ตุลาคม 2566 ได้แจ้งหมายเสด็จ และประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนร่วมเฝ้ารับส่งเสด็จ พร้อมสอบถามความต้องการความช่วยเหลือจากท่านเจ้าอาวาส ซึ่งมณฑลทหารบกที่ 23 และหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น มีความพร้อมให้การสนับสนุนส่งเสริม และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกๆด้าน เพื่อให้พระพุทธศาสนาคงอยู่คู่คนไทย พร้อมทั้งให้พุทธศาสนิกชน เยาวชนรุ่นหลัง มีความตระหนัก และให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา ที่เป็นแหล่งขัดเกลาทางด้านจิตใจ เป็นที่พึ่งทางใจในการละเว้นความชั่ว ประกอบแต่กรรมดี สร้างสังคมให้น่าอยู่ปลอดภัยต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน